สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนบอกเลยว่าวันนี้พี่แป้งตื่นเต้นมากๆเลยนะคะและมีข่าวที่จะมาอัปเดตใหม่ให้กับน้องๆด้วยค่ะแต่เดี๋ยวจะพาไปเอาของฟรีก่อนนะซึ่งน้องๆหลายๆคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วค่ะว่าวันพรุ่งนี้นะคะหรือวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยจะมีอีเวนต์ของ Roblox มานั่นก็คือ The Classic Roblox นั่นเองนะคะน้องๆใครที่เคยเล่น Roblox มานานแล้วนะคะอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะคะว่าน้องๆเนี่ยเล่น Roblox กันมาตั้งแต่ปีไหนและจะมีอีเวนท์ที่มีของฟรีเข้ามาด้วยนะคะและของฟรีที่แป้งเอามาอันนี้จะเป็นชิ้นแรกนะคะน้องๆมันคือเหมือนเสื้อคลาสสิกอะค่ะทุกคนที่มันจะเป็นแบบตาสัญลักษณ์ The Classic Roblox VIP นะคะมัน rare ยังไงอ่ายงงอะสิว่า rare ยังไงน้องๆเข้าใจไหมว่าตอนเนี้ย Roblox ได้จัดกิจกรรมอีเวนต์ขึ้นมาใช่ไหมคะน้องๆแล้วในอนาคตเนี่ยอีเวนต์นี้จะเป็นตำนานเลยนะสมมุติว่าคนที่มาทีหลังเรานะคะสมัครรหัสใหม่มาก็จะไม่ทันอีเวนต์นี้นะคะน้องๆบอกเลยว่าใครที่เก็บของฟรีในอีเวนต์ The Classic เนี่ยบอกเลยว่ารหัสน้องๆโคตร rare และจะมีของฟรีอีกหลากหลายชิ้นมีเอฟเฟกต์ด้วยนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะมาทำข่าวให้น้องๆดูส่วนตัวนี้นะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะคะพี่แป้งจะพาน้องๆไปกดรับกดปุ่มสีเขียวแล้วก็ get now แล้วก็จะได้ของฟรีชิ้นนี้ไปเลยค่ะเดี๋ยวพี่แป้งจะมาทำข่าวให้น้องๆดูนะคะว่ามีของฟรีอะไรบ้างรอติดตามได้เลย